ผง พูดไปสิ ว่าแกเจอใครที่ท้ายไร่ในวันที่ชาคอนตาย
ไอ้ผง แกอย่าโกหกนะ ถ้าแกดื้อกับฉัน ฉันจับแกส่งตำรวจแน่
ผมเห็นคุณใบตองครับ
ไม่จริงนี่ แกเกลียดฉันแกเลยใส่ร้ายฉัน อย่าไปเชื่อนะคะอย่าไปเชื่อนะคะไม่จริงค่ะ ไม่จริงนะคะอย่าไปเชื่อค่ะมันใส่ร้ายฉัน
คุณทศ วันนี้เป็นวันแต่งงานลูกสาวผม ทำไมคุณทศใจร้ายขนาดนี้ถ้าคุณสงสัยใบตอง แล้วมาขอลูกสาวผมแต่งงานทำไม
เพราะลูกคุณจับตัวเมียผมไปไง และขู่ว่าจะฆ่าเขาทิ้ง ถ้าผมไม่ยอมแต่งงานด้วย แล้วลูกคุณไม่ได้ทำแบบนี้ครั้งแรกนะครับ เขาเคยจ้างไอ้ต้าลูกน้องเก่าผม ฉุดตัวโบไปฆ่ากลางป่ามาแล้วครั้งหนึ่ง มันสารภาพกับตำรวจเองอะ
ครับ คุณใบตองจ้างผมจริงๆครับ
ไม่จริง แกโกหกแกมันติดยาคำพูดของแกมันเชื่อถือไม่ได้ทุกคนที่เนี่ยอิจฉาฉันไม่อยากให้ฉันเป็นนายหญิงที่นี่ใช่ไหม พวกแกใส่ร้ายฉันใส่ร้ายฉันใส่ร้ายฉัน
มันจบแล้วใบตอง คุณบอกผมมา คุณเอาตัวโบไปไว้ที่ไหน
ฉันจะไปรู้ได้ยังไง ในเมื่อ ฉันไม่ได้จับมันไป
ต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้ คุณจะโกหกผมอีกงั้นเหรอ
เดี๋ยวนะ ฉันเปลี่ยนใจละ อย่าเพิ่งฆ่ามัน มันยังมีประโยชน์กับฉันอยู่
แต่ที่เราตกลงกันมันไม่ใช่แบบนี้นี่ เฮ้ยวันนี้แล้ว
ตามมันไป ต้องหาให้เจอ เราต้องหามันให้เจอ
นี่คุณ นี่เราก็เข้ามาลึกมากแล้วนะ ถ้าอยากหาต่อก็หาเองแล้วกัน
คุณทศ ฉันโกหกคุณ ป่านนี้ นางโบมันคงตายอยู่ในป่า
คิดว่าผมจะเชื่อคุณงั้นเหรอ
นายครับ
ได้ครับ
ได้ครับ นายครับ ผมเจอไอ้เลิศแล้วครับมันบอกว่าคุณใบตองบังคับให้มันพูดว่า นายหญิงโดนจับไปแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่เห็นคุณนายหญิงเลยครับ
เก็บพูดได้ดีมาก ป่านี้เนี่ย นางโบ มันคงอดตายอยู่ในป่า ระหว่างที่คุณกับฉัน แต่งงานกันอย่างมีความสุข คุณทศ คุณทศ เป็นไงคะ รู้สึกยังไงบ้าง
มันโรคจิตไงล่ะ ยิ่ง เกณฑ์คนงานในไร่ทั้งหมดแล้วตามฉันมาเลย
เธอทำให้ฉันได้พบความหมายว่าที่จริง